สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ พาทุกท่านมาดู มาซื้อหินครับวันนี้เราวิ่งหินคลุกกันนะครับโอ้ยกองไหนเนาะพี่น้องเอ้ย นี่อู้หุ่นรถตักก็อยู่หุ่น เอาแม่มันกองนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยววนรถล้อรถตักเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอามันจ่อๆนี่แหละเฮา นี่ผมว่าจะเอากองนี้ครับมันจะสวยหน่อยเนาะทุกคน นี่ มาถึงเราก็เรียกรถตักมาเลยครับเดี๋ยวมานี่ก่อน นี่มาแล้วครับรถตักมาแล้วโอ้มือนี้ข้างในไม่มีรถเลยครับ เดี๋ยวไปเจรจากันก่อน อ่ะ เดี๋ยวตาแกตักให้ครับ หินคุกพี่น้องโอ้มือนี้ จัดไป เบาๆสักสองสามเที่ยวครับ ถ้าเราไปเอากองไหนเนาะนี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราจะใส่ได้กี่ตันนะครับ ตัวนี้ก็ต้องตามน้ำหนักนะครับ แล้วแต่ลูกพี่จะพาไปเอาเถอะมื้อนี้ ปล่อยแล้วว่ามันได้เสียเอากองนี่ให้ผมไหม บ่ได้ว่าซั่นหินคุกบ่ได้ว่าซั่นแบบใดวะ แล้วว่าซี่ไปทางพุ่นเอ้า แม่นบ่นี่ เอาเอามันมองนี่แล้ว แล้วแต่สิใส่เอาต่อพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ แม่งหินคุกไหม อืม นี่ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างหน่อยว่าตาแกใส่ให้กี่ตักครับ สุดยอดเลย นี่ มาแม่ลูกครับวันนี้โอ้ เจ็บขากับเจ็บเลยนี่ ปกติตัวแม่รถผมนี่จะใส่ได้เก้าตันนะครับเพราะว่าตัวแม่มัน เอ่อน้ำหนักรวมได้สิบห้าครับรถผมมันหนักหกตันนะ ใส่เนื้อได้เก้าครับส่วนตัวลูกก็ น่าจะได้สิบห้าตัน กว่าๆนะครับเพราะว่า ลูกหนักหกตันกว่าน้ำหนักรวมได้ยี่สิบสองนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เราไปชั่งดูว่าจะได้กี่ตันนะทุกคนนะครับนี่ อู้ หินเยอะจัดครับลงโม่เขาอังคารครับ พอได้วิ่งครับ พอได้วิ่งงานนะครับ พอแล้วครับนี่ หลายบ่เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน เกินสามตันบุ่นน่ะ มันเปียกเด้ เกินสามตันมันเนาะ ไป ได้หินแล้วครับ ไปสั่งเบิ่งก่อนพี่น้องได้จักตันเนาะนี่ ข่อยว่ามันส่งๆคือสีนักแท้ ไปวนรถกันไปเลยครับโอ้ นี่ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับข้างในแต่ข้างหน้านั้นจะมีอยู่นะครับ มันแล้วแต่เราจะเลือกเอานะว่า เราจะไปโรงไหนมีโรงหนึ่งโรงสองโรงสามนะครับนี่ นะครับเราชอบหินโรงไหนเราก็ไปเอาโรงนั้นครับ แล้วแต่ความชอบนะครับทุกคน ไป โอ้ นานๆทีจะมีงานวิ่งกับเขาครับนะครับ วิ่งช่วยทีมงานครับ ดีกว่าจอดไว้เฉยๆครับซื้อรถมาแล้วเนาะเราก็ต้องวิ่งครับเหลือนิดๆหน่อยๆก็ พอได้ ปะปนกันไปครับ โอ้หนักอยู่ด้วย พองี้เราก็ใส่หลายแต่ว่า โอ้ ถือว่าหนักอยู่นะครับเพราะว่าฟังจากเอ่อเสียงท่อรถแล้วนี่ เสียงท่อมันออกครับมันพรอดพรอดออกเลยอะ แสดงว่าตึงพอสมควรครับ ถึงตาช่างแล้วครับ แหม เราชั่งเราก็ต้องชั่งแยกแม่ลูกนะครับน้ำหนักรวมสามสิบเจ็ดตันก็จริงนะแต่เราต้องชั่งแยกแม่ลูกนะครับ แม่ก็สิบห้าลูกก็ยี่สิบสองนะครับน้ำหนักรวมโดยที่ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดให้เรานะครับ ทุกวันนี้ต้องทำตามกฎหมายครับใครอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้นะครับ ยศยศ จักตันวะ
ศูนย์สี่สี่หกค่ะ
ได้ครับนิดหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวดูน้ำหนักรวมสิ นี่น้ำหนักรวมได้ครับนี่สามสิบหกตัน
ลองมันบอกว่า
ห้าร้อยโลนะครับนี่สบายสบายครับ สามหกตันห้าร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวครับไม่เกินนะครับน้ำหนักรวมมาได้สามสิบเจ็ดตันครับนี่ เอาเลยนะครับ เอาเลย ไม่ต้องไปเพิ่มครับนิดหน่อยอู้คันนี้สายแบกว่าวะเต็มกล้องเลยวะ ป๊าด ดูอะ จัดหนักแท้ลูกเป๊ะ อู้เจอรถหล่อครับนู่น รถหล่อ รถเสียโดมครับคันนี้
ลดหนักไม่ได้ค่ะ
กำนันโดม ว้า <laughs> ไปสติกเกอร์ไปไหนหมดดิ ไปเดี๋ยวลงไปจ่ายเงินครับ พอเราชั่งเสร็จแล้วเราก็มาจอดนะครับเราก็ไปจ่ายเงินนะทุกคน นี่ เดี๋ยวพาไปดูสาวตาชั่งหน่อย เขาให้วิ่งมันวิ่งเข้า โอ้เท่าแกอะไรบ้าหรือเปล่านี่เสียรถหมดเลย โอ้ เออ ไปลงไหนนี่
ไปลงยังไม่รู้เลยโอเค
อ๋อยังไม่รู้เลยเท่าแก่นี่มั่วเลยใช่ไหม <laughs> ว้า จ่ายตังค์ครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ จ่ายเท่าไหร่นะครับผม เรียบร้อยครับนี่ดูน้ำหนักเบิ้งว่า มันบ่เต็มน้ำหนักพี่น้อง ได้ยี่สิบสามตันเองครับนี่ยี่สิบสามตันสองร้อยโลน้ำหนักสุทธินะครับ ก็โอ้คือว่าแหละครับ ขี้เกียจวนไปเอาอีกรอบครับ แต่เราก็ต้องให้มันได้น้อยกว่า กฎหมายอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปเต็มเกินมันอันตรายครับ ช่วงนี้ไม่ไหวครับ เอาซ้ำนี่แหละพอหอมปากหอมคอนะครับ พอไปได้ครับนี่ หินแล้วก็เต็มลำเลยอู้ตกจ่อยตัว ไป เดินทางกันต่อเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะทุกท่านเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ